คำเตือนพฤติกรรมนี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาเหรอออกมาเนี่ย
มีอะไรพี่
เสพยาเหรอ
ผมกำลังทำอุปกรณ์ครับ
เสพยาอยู่นี่
ไม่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 
มามาเสพยาอยู่พอดีเลย
ไม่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 
มันไม่ใช่เรื่องเลยแบบนี้
นี่ห้องนอนผม นี่ห้องนอนผมอะ
แล้ว แล้วเราเสพยาไหม
นี่ห้องนอนผมเลยที่ห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปถ่ายอะ
เสพยาไหมเราอ่ะ เสพยาไหม
ไม่
แล้วหน้าอะไรที่ถืออยู่น่าอะไร
อุปกรณ์นะผมทำอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ดูดไออะ
เสพยาใช่ไหม
ไม่
อุปกรณ์อะไร ติดยาแบบนี้
ไม่อะนี่มันห้องนอนผมอะห้องนอนต่างๆ ที่เพื่อนมีเยอะแยะ
เล่นยาไหมอ่ะ
ไม่เล่นครับวันนี้
ไม่ไม่เล่นแล้วนั่นอะไรนะฮะนั่นอะไร
ผมทำอุปกรณ์ ผมทำอุปกรณ์หรือหาก่อนตรงนี้แหละเออ ใช้ได้ รอดนมลูกต่อกัน ไม่มีประสบการณ์โดยตรงนะคะ อันนี้ดูคลิปหมายาดาม่าเนอะทำเพื่อความขำขันนะจ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไรเห็นคลิปมาก็ทำตาม เด็กๆอย่าไปลอกเรียนนะ